หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ดูแลเสื้อผ้า เราจะดูแลเสื้อผ้าของเราให้มีอายุการใช้งานนานๆได้อย่างไร มาดูกันเลยค่ะ ถ้าเสื้อผ้าหนูชำรุด หนูควรทำอย่างไรดีคะ เราก็ต้องนำเสื้อผ้าที่ชำรุดมาซ่อมแซมเสื้อผ้า เรามาดูหลักการสำคัญในการซ่อมแซมเสื้อผ้ากันเลยค่ะ หนึ่ง เลือกวิธีซ่อมแซมให้เหมาะสมกับลักษณะของการชำรุดของเสื้อผ้า เพื่อให้เสื้อผ้าอยู่ในสภาพดี ใช้ได้และมีความคงทน สอง เลือกวัสดุอุปกรณ์ที่นำมาใช้ซ่อมแซมให้เหมาะกับเสื้อผ้าที่จะซ่อมแซม เช่น ด้ายสีเดียวกับเสื้อหรือสีใกล้เคียงกับเสื้อผ้าที่เราจะซ่อมแซม มาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการซ่อมแซมเสื้อผ้ากันเลยค่ะ หนึ่ง กรรไกร สอง ด้ายเย็บผ้า สาม เข็มเย็บผ้า สี่ เข็มหมุด กรรไกรตัดผ้าเป็นเครื่องมือที่ใช้ตัดผ้าให้มีขนาดและรูปร่างตามที่เราต้องการและตัดเส้นได้ ด้ายเย็บผ้าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ร้อยเข้าไปในรูเข็มเย็บผ้า ใช้เป็นตัวยึดชิ้นส่วนของผ้าให้ติดกัน เข็มเย็บผ้าเป็นเครื่องมือที่มีรูสำหรับร้อยด้ายเย็บผ้า ใช้เย็บสอยให้ผ้าติดกัน เข็มหมุดมีลักษณะคล้ายเข็มแต่ผ้าให้ยึดติดกันไม่ให้ผ้าเคลื่อนขณะเย็บ
มาฝึกเนาผ้าและสอยผ้ากันเลยค่ะเด็กๆ
เป็นวิธีการเนานะคะเด็กๆ มีเข็มหมุด ด้ายนะคะ เข็มกรรไกร แล้วก็ผ้าที่เราจะใช้ฝึกกันอ่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้อง นำเข็ม มาร้อยด้ายก่อนอ่ะเด็กๆเอาเข็มออกมาค่ะ อันนี้ก็คือเข็มนะคะ ต่อไปเราจะ เราจะเอาด้ายใส่ลงไปในเข็มอ่ะเด็กๆใส่ตามครูได้เลย มองเห็นไหม แล้วหนูก็ดึง ดึงเลย อ่ะประมาณนี้ คราวนี้เราจะใช้กรรไกรตัด ฟึบ อ่ะ ตรงนี้ที่เราตัดออกมานะคะ วางประกบกันแบบนี้ เด็กๆวางซ้อนด้านบน แล้วก็เอาเข้าด้านล่าง เอาเข้า เอาเข้า เอา เอาเข้าตรงกลาง อ่ะ ดึงขึ้นมา ผูกปมไว้ ผูกเป็นปมมัดไว้ เรียบร้อย อันนี้เรามัดมัดปมไว้ ตรงนี้นะ เราก็จะได้ปม เราก็จะได้เข็มเรียบร้อยแล้ว มัดมัดปมเรียบร้อยแล้ว ต่อไปผ้า อ่ะหนูพับเลย อ่ะเดี๋ยวครูจะใช้ด้านนี้ หนูใช้ผ้าอะไรก็ได้ฝึก หนูก็พับลงมา หรือจะรีดก่อนก็ได้นะคะ หนูพับลงมาหนึ่ง สอง สองทบ หลังจากนั้น หนูใช้เข็มหมุด เพื่อกลัด ไม่ให้ผ้ามันเคลื่อนที่ เจาะลงไป แล้วก็เจาะขึ้นมา แบบนี้ ใช้เข็มหมุดเจาะลงไป แล้วก็เจาะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
หนึ่ง การเนาเท่ากันค่ะ วิธีการคือพับเก็บริมผ้ากันลุ่ย แล้วใช้เข็มหมุดยึดผ้าให้ตรงกับแนวเย็บค่ะ แทงเข็มลงไปในเนื้อผ้าค่ะ แทงขึ้นลง สามถึงสี่ ครั้ง แล้วจึงดึงเข็มขึ้นครั้งหนึ่ง เนาจนสุดแนวผ้า และให้ตัดได้โดยไม่ต้องจบด้ายค่ะ การเนาเท่ากันนี้ใช้เย็บเพื่อยึดผ้าสองชิ้นหรือมากกว่าให้ติดกันแบบหลวมๆ มีความถี่ห่างฝีเข็มเสมอกัน ใช้เป็นแนวสำหรับการเย็บถาวรหรือว่าการสอยค่ะ สอง การเนาไม่เท่ากัน วิธีการใช้เข็มแทงลงไปในเนื้อผ้าขึ้นลงให้มีจังหวะฝีเข็มสั้นยาวสลับกันไปค่ะ เมื่อเนาจนสุดแล้วให้ตัดได้โดยไม่ต้องจบด้ายค่ะ สี่ การด้นถอยหลังค่ะ วิธีการก็คือแทงเข็มขึ้นมาจากด้านล่างนะคะ จากนั้นแทงเข็มย้อนถอยหลังไปหนึ่งฝีเข็มค่ะ แล้วแทงเลยขึ้นมาจากจุดเริ่มต้นแบบนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะได้หนึ่งฝีเข็มสำหรับเย็บแถวหลังและช่องว่างค่ะ จากนั้นแทงเข็ม จากด้านบนนะคะ ย้อนกลับมาชิดฝีเข็มที่หนึ่ง เราก็จะได้ฝีเข็มที่สองแบบนี้นะคะ และหลังจากนั้นค่ะ ก็ให้เย็บแบบเดิมไปเรื่อยๆจนสุดแนวผ้าค่ะ ซึ่งการด้นถอยหลังนี้นะคะ จะเป็นการเย็บผ้าด้วยมือที่ทำให้ติดกันอย่างถาวร ฝีเข็มจะแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากค่ะ ลักษณะเหมือนการเย็บด้วยจักรเลยค่ะ